ทิวเขาที่งดงาม ลดหลั่นกันลงมาเป็นระดับ กับสายลมเย็นๆที่พัดมาประทะกับร่างที่ผอมบาง ตัวเล็กกระทัดรัด ของสาวใหญ่วัยสี่สิบปี นุช แม่ไม้สาวใหญ่คนสวย เธอกำลังเดินตรวจงานในไร่สวนของเธอ ในตอนบ่ายแก่ๆของวันที่มีฝนตกปรอยๆท้องฟ้ามืดครึ้มสลัวสลัว กับเมฆสีเทา ที่ลอยอยู่เต็มท้องฟ้าในเวลานี้ นุช เธอนั่งพักลงที่ใต้ต้นยางนาต้นใหญ่ ริมคลองขนาดเล็ก ที่ไหลผ่านไร่สวนของเธอไป จนถึงสุดท้ายไร่ของเธอ และเธอ ก็เหลือบมองไปยังอีกฟากหนึ่งของเนินเขา ที่มีลูกจ้างหนุ่มๆกำลังตัดหญ้าในสวนยางของเธอ อยู่ราวสองสามคน และเธอ กำลังจะเดินไปที่นั่น แต่เธอต้องนั่งพักก่อน เพราะเธอ รู้สึกจุกเล็กน้อย จากการที่ก่อนหน้านี้ เธอได้แวะเข้าไปดูสวนกล้วยหอมทอง ในอีกฟากของสวน ที่มีคนงานหนุ่มอีกสองคน กำลังทำงานอยู่ กล้วยหอมทอง ที่กำลังสุก ทองเหลืองอร่าม ลูกใหญ่ผลยาว มันทำให้เธออดใจไม่ไหว ที่จะลิ้มลองรสชาติ ของความอร่อยนั้น นุช สาวใหญ่วัยสี่สิบ เธอติดใจในรสชาติที่หอมหวาน ละมุนลิ้น จนแทบที่จะหยุดกินไม่ได้ และเธอเอง ก็กินอยู่นานนับชั่วโมง ซึ่งคนงานหนุ่มลูกจ้างสุดหล่อ ร่างกายกำยำล่ำสันของเธอ ก็คอยบริการเป็นอย่างดี เขาทั้งสอง เอากล้วยให้กับนายหญิงของเขา ได้ลองลิ้มชิมรส จนพอใจ อยู่พักใหญ่ เธอจึงปลีกตัวออกมา เพื่อที่จะไปดูสวนยางของเธอต่อ แต่ทว่าในตอนนี้ เธอต้องนั่งพักก่อน เพราะว่าผลจากการกินกล้วยหอมทองก่อนหน้านี้ มันอิ่มมาก จนทำให้เธอรู้สึกจุก นุช เธอเอนหลังลงไปพิงกับต้นยางนาขนาดใหญ่ แล้วมองไปยังเด็กหนุ่มอีกสามคน ที่กำลังตัดหญ้าในสวนยางของเธอ จนเสร็จแล้ว และพวกเขา ก็กำลังที่จะไปดูแลสวนผักของเธอ ที่อยู่ข้างๆสวนยางต่อไป บวบ มะระ แตงร้าน ฟักทอง และผักอีกหลายอย่างในสวนของเธอ มันกำลังที่จะเติบโต ออกลูกผลอย่างมากมายในขณะนี้ นุช เธอเผลอหลับไปใต้ต้นยางนา นานนับชั่วโมง ลมเย็นๆที่พัดมาปะทะกับใบหน้าที่สะสวยของเธอ ทำให้เธอตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และอาการจุก จากการกินกล้วยหอมทองของเธอก่อนหน้านี้ มันดีขึ้นมาแล้ว เธอมองไปยังสวนผักของเธอ ที่มีคนงานหนุ่มสามคนกำลังทำงานอยู่ตอนนี้ พวกเขาเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่น อายุราวไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี ทำงานขยันขันแข็ง ถูกใจเธอเป็นอย่างมาก กินกล้วยหอมทองมาเมื่อกี้จนจุกไปหมด ตอนนี้ นุช เธอคงอยากที่จะกินแตงร้านที่สดกรอบ จากสวนของเธอซะแล้ว นุช สาวใหญ่วัยสี่สิบปี เธอค่อยๆลุกจากโคนต้นยางนาขนาดใหญ่ แล้วค่อยๆเดินไปยังสวนผักของเธอ นอกจากแตงร้านแล้ว ก็ยังมีมะระ ที่เธอชื่นชอบอยู่ด้วย และมันอร่อยจนเกินจะบรรยาย โดยเฉพาะแกงจืดมะระยัดไส้ วาเลนไทน์ปีนี้ นุช สาวใหญ่วัยสี่สิบปี เธอตระเวนลอบกินของโปรดในสวนของเธอทั้งวัน มันช่างอร่อยจริงๆ